เอาล่ะนักเรียนวันนี้จะสอนวิธีการรอดจากซอมบี้กัน ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราจะรู้ก็คือซอมบี้นักกินสมองใช่แล้วนักเรียนโปเต้มึงไม่ถูกกินแน่นอนรู้ไหมทำไม
เพราะผมไม่มีสมอง
ใช่ครับกันตาย
คนที่รู้ทุกคนเห็นนั่นปะโป้งแตกเฮียโง่จอก
โดนกินซอมบี้เลยอีกคน
แบบยิงคน ก็แบบนี้วิธีการเล่นก็คือเราห้ามยิงซอมบี้นะครับทุกคนเห็นไอ้ซอมบี้คิววะจริงๆแล้วมันหลอกเว้ยทุกคนเป็น DUI หลอกๆเว้ยจริงๆก็ต้องยิงคน ได้นะพี่นอน
ฮ่าฮ่าฮ่า
เจอกูแน่
เอีย R U A O
อายุโอเต้ ไหนวะ ซอมบี้แม่งขวางจัดเลย ไหนวะไหน เนี่ยทุกคนก็ดูแล้วกันผมเป็นนักบินอวกาศเอาเท้าเอาตายเอาตายเอาตายเอา
ตายตาย
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้คาน
โดนซอมบี้กินแน่
นี่ ไม่ค่อยมันเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่ มันคานยังไงวะพี่นอน
เซ็ต
ไม่ใช่โป
ที่แขนมั้ง
อะไรนะ
ที่แขนเงี้ย
อะไรนะ
ที่แขนเนี่ยแอบขายกับคานเงี้ย
เช็คแฮนนะ พี่นอนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ชั้นหนึ่ง
ป้องจอก ยังไม่ตาย อ๋อตายอ๋อเออซอมบี้
เฮ้ยซอมบี้มันฟังพี่กระโดด
อ้างครับอ้าง แบบยิงปืน ซอมบี้กลายเป็นแค่ไก่ เฮ้ยซอมบี้แม่งโอ้โหซอมบี้
วิ่งกระสุน
ไอวอลคมๆนี่ เฮ้อซอมบี้
โดนซอมบี้ต่อตายไปฮะ เออซอมบี้
ชาร์จคมๆเอาตายเหรอตายเหรอตายเหรอ ชาร์จคมคม
อ่านได้
อะไรเดี๋ยวหนีพี่ยอนดีกว่าเนี่ยจริงก็ตามมาให้ทันดิ
ระดับไปเยอะ
ต้องรีบหนีนะทุกคน
โอ้ยซอมบี้ตียังเลย
โอ้ไม่นะพี่นอนมันตอนคืนแล้ว
จริง
ผมต้องลากหัวคมคม
ไม่รู้
พี่นอนอยู่ไหนวะ เฮ้ย อ้าว
โลล
ได้ไม่รู้ไปแล้วแถวนี้
อย่าครับอย่าละ
ใครใหญ่ ไม่ตึงอยู่ใน safe zone อะ
อย่าละ ก็ลงชั้นต่อจอ
ตายแล้วเนาะ เอาเฮ้ยโป
แม่ต้องหัวพองแม่ต้องหัวพอง
โป มันโป
ดูแล้วตอบแล้วตอบแล้วตอบ
ได้
อ่าอ่าอ่า
วันนี้วิดีโอ นี่ มีโล่มีโล่ มีโล่มีโล่ เฮ้ย
อยู่น้องเปล่าอยู่น้องเปล่าอยู่น้องเปล่า
เฮ้ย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 มาดิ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 มาเอ้ยโป
บอกดิ อาตายแล้วเหรอ
ใช่ไม่รู้พนักแถวนี้
ไม่เกี่ยวนะครับน้อง
ใครใหญ่
อยากโดนนะโดนนะ
เอาตายเหรอคิดว่าจะรักของคอแคพี่อะน้องตายเหรอเออเจอคุณผู้หญิงยิงแม่งเลยชื่อโนยาใช่ไหม เจอซอมบี้ตัวหนึ่งยิงอ๋อสวัสดีเพื่อนรู้นะรู้จักเราตายซะเออ ซอมบี้เกมนี้แม่งยืนนิ่ง <laughs> ที่นอนอยู่ไหน โอเคน่าไม่น่าจะมีอะไรละโอเคเดี๋ยวเอาไปทัวร์แบบเล่นดีกว่าทุกคน ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ โอเคตรงนี้ก็ ขอบแมปเนาะใช่หรอมันเป็นบาเรีย พุ่มไม้ .png ให้เราไปที่ไหนวะเนี่ย นี่อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยกูรู้ว่าปราสาทมังกร ปราสาทที่แบบมันมีเจ้าหญิงไปอยู่ในปราสาทด้วยกูไม่รู้มึงเคยดูหรือเปล่า ที่มันจะโดน ผู้หญิงผมยาวอ่ะไอ้ยาวๆอ่ะไอ้อะไรวะผมยาวๆที่แบบชื่อฟินโดนีล่า ฟินโดนีล่าผมยาว อะไรวะเนี่ยก็แบบพอผมยาวมันก็โดนแม่มดจับไปแล้วก็มังกรกินเข้าไปนั่นแหละเรื่องจบสมบูรณ์ครับทุกคนระหว่างนั้นก็มีเวนอมนะครับทุกคนเวนอมมาขับมอไซค์ป้วนเปี้ยนเว้ยในนี้ก็แบบเจอสไปเดอร์แมนปีเตอร์พาร์เกอร์แบบโชโก้หน่อยเจอโทบี้สเต็ปก็แบบคอยยกค้อนทองแบบมาฟาดไปโคตรเลอะเทอะแล้วไร้สาระมากโอเคตรงนี้ก็น่าจะเป็น เราเรื่องเล่าปราสาทที่ผมเล่าเมื่อกี้ส่วนนี้น่าจะเป็น เป็นอะไรวะ เป็นอะไรวะเนี่ย ไม่รู้อะ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นไอ้นี่นะครับทุกคนเขตก่อสร้าง <laughs> เขตก่อ <laughs> สร้าง เอ้ย ฟูม รู้เห็นนั้นปะ ตายไหมไม่ตายด้วยบุญหนาเหรอไม่ตายอีกแล้ว เออมาใกล้กูมาใกล้ๆมาดิมามาดิมา ยิง มาทีนี้มึงอ่ะปืนพกยิงเลยเอาตายอ๋อทุกคนครับก็ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนโอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าทุกคนบุย เกมนี้มันหันหน้าไม่ได้ก็เลยปิดคลิปได้ยาก